มาครับวันนี้ จะมาเล่า ผมไปได้ข้อมูลมานะครับกับเมื่อวานที่เจอต้นกล้วยนะ กล้วยพันธุ์นี้เขาเรียกว่า ชื่อว่า พันนวลนะครับ ชื่อพันนวล เป็นกล้วยโบราณครับเป็นกล้วยโบราณ เจ้าของกล้วยบอกว่า หนึ่งต้น จะไม่มีหน่อ นะครับทั้งปีไม่มีหน่อนะครับไม่มีหน่อแม้แต่หน่อเดียว ปลูกจะได้กินต้องเพาะจาก เม็ดเท่านั้น นะครับ เพาะจากเม็ดเท่านั้น แล้วก็ จะออกลูก แทบว่าสองปีอะครับ กว่ามันจะโตกว่ามันจะมีลูกอะครับกว่ามันจะติดลูก น่าจะสองปีหนึ่งครั้งแค่นั้นเอง แล้วก็ เป็นกล้วยโบราณหายากครับ ครับใบไม่ใหญ่นะครับ เครือก็ไม่ใหญ่ลูกก็ไม่ใหญ่เหมือนกัน แต่ข้างใน ข้างใน เนื้อมันจะ หวานหวานฝาดฝาดหน่อยแต่ว่าเม็ดเยอะ นะครับ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเม็ดเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับพอดีว่าไปหาข้อมูลมาฝากนะครับ โอเคไว้เจอต้นไม้อะไรแปลกๆจะ มาอัปเดตให้ฟังนะครับสวัสดีครับ